พบกับอาจารย์นันในการหาพระเคราะห์โคจรทับในเลขเจ็ดตัว การหาอัตมา ให้เอาผลรวมสิบเจ็ดลงมาใส่ แต่สิบเจ็ดเกินเจ็ดก็ต้องทำให้ไม่เกินเจ็ดโดยที่เอาสิบเจ็ดลบเจ็ดลบเจ็ดก็เหลือสิบก็ลบเจ็ดอีกทีก็เหลือสามใส่สามแล้วเดินตามยามค่ะ ยาม ยามให้จำดังนี้นะคะ วิธีจำ ยามคนเกิดวันอาทิตย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาสี่มาใส่ตรงนี้ วิธีจำ สี่ ห้า หก เจ็ด เดินตามยาม อัตตมะเลขสาม พอสามเสร็จ ให้มาใช้เลขหนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด ห้า จากนั้นก็อุบาทกับอุถัมภ์บวกกัน ได้ สิบสอง ต้อง ต้อง เจ็ดบวกห้า อุบาทนะคะ อุบาทกับอุถัมภ์รวมกันได้ สิบสอง สิบสอง จะมาใส่ตรงภริยัง แต่ต้องไม่เกินเจ็ด เอาเจ็ดลบ เจ็ด ก็ได้ห้า ใส่ห้า แล้วก็เดินตามยาม ห้า แล้วก็สาม หนึ่ง หก สี่ สอง เจ็ด บริวารจร ใช้ทักษะค่ะ อันนี้ทักษะจริง ทักษะก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ทักษะจริงนะคะ อายุจริง อันนี้อายุจร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้ คนเกิด วันศุกร์ จะนับบริวารอายุเดชศรีมุละอุสาหะมนตรีกาลี กาลีตกเลขแปด เลขแปดก็คือเลขสี่ พระพุทธ เลขแปด เราก็จะใส่ สามเหลี่ยมจะได้รู้ว่าตรงไหนคือกาลี ก็ ต้องให้ให้ระวังเรื่องนั้นๆนะคะ ตอนนี้มาดูอายุจร อายุจร ก็ขยำทักษา คนนี้อายุห้าสิบห้า ย่างห้าสิบ หก ก็ใช้ย่างห้าสิบหก เอาห้าบวกหก เท่ากับสิบเอ็ดเรียกว่าขยำทักษา วิธีนับ นับจาก นับจากเดือนเกิดนับจากวันเขานะคะวันเกิดคือศุกร์ ศุกร์ก็นับเป็นหนึ่ง สอง หนึ่งสองพอพอ พอมาเลขตรงเลขหนึ่งเนี่ยให้ลงมาตากลาง วิธีนับหนึ่งสองแล้วก็ลงตากลางสาม นับไปถึงสิบเอ็ดนะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ปรากฏว่า บริวารจรคือเลขหนึ่ง ตรงตนุ ถ้าเป็นหนึ่งใส่หก เป็นสองใส่สองเป็นสามใส่ห้าเป็นสี่ใส่หนึ่งเป็นห้าใส่สี่เป็นหกใส่เจ็ดเป็นเจ็ดใส่สาม คือเลขหนึ่งมาอยู่ตรงกระดุมพระ แล้วก็วิธีหา ให้ดู เลขตรงนี้ เลขเจ็ด ใส่สาม สาม สองหนึ่ง เจ็ด หก ห้า สี่ ให้ใส่เลขถอยลดลง เป็นเลขพระเคราะห์จรทับ พอใส่สองเสร็จเดินยามค่ะ สอง แล้วก็ เจ็ด สองเจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก นี้ บริวารอายุเดชศรี มูละอุสาหะมนตรีกาลี หกเป็นกาลี กาลีจร เราก็ต้องไปใส่ ใส่กาลีจรว่าตรงไหนคือเป็นกาลีจร ปีที่เอ่อที่เป็น กาลีก็คือโชคร้าย อัปมงคล ความเป็นเสนียด อุปสรรคทุกอย่าง การสิ้นสุดในบางเรื่อง การถูกหักหลัง นายเป็นศัตรู นี่คือกาลี เพราะนั้นถ้าตรงไหนเป็นกาลีให้พึงระวังเรื่องเหล่านี้ไว้ เราก็ กาลีจรมาแล้วก็อ่ะสี่เหลี่ยมอ่ะเรื่องเงินนะอ่ะสิทธิโชคนะ กรรมะนะ อ่ะตัวเองนะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ระมัดระวังตามที่บอกนะคะ เราก็เลขพอเคาะทับกัน เราก็มาดูอย่างหนึ่งกับสอง พลังแห่งสองบุคลิกในคนเดียวกันนะคะ บุคลิกก็คือบางครั้งก็ อ่อนหวาน บางครั้งก็ ใจร้อนนะคะพระคือรายรับรายจ่าย นะ เดี๋ยวก็จ่ายเยอะ เดี๋ยวก็จ่ายน้อย รายจ่ายก็สับสนอยู่บ่อยๆ ขึ้นขึ้นลงลง ตัดสินใจไม่เด็ดขาดลังเล หนึ่งสองสองหนึ่ง คือเรื่องเล็กอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ หรืออารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย มีเข้ามีออก เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องกระดุมพระ เรื่องรายรับจ่ายมีเข้ามีออก อ่า สหัชชะ สองเจ็ด ระวังเรื่อง อ่า เป็นหนี้เป็นสินนะคะ เรื่องหนี้เรื่องสิน เรื่อง อ่า เพื่อนจะ ทำให้เราเป็นหนี้ก็ได้ หรือเพื่อนอาจจะมายืมเงินเราก็ได้ สองกับเจ็ดเนี่ยเป็นขี้น้อยใจ ไม่มั่นคง เป็นเลขละลายทรัพย์ อ่า เลขสามห้า เราก็ดูสามห้า อ่า เป็นคู่สมพล เราก็ อ่า ตรงนี้มาจับนะคะ คู่สมพลด้านการบริหารการแสดงความสามารถเต็มที่ ให้ผลดีด้านการงานที่ต้องใช้ทักษะบริหารมีความสามารถพิเศษไหวพริบ สติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความคิดเป็นของตัวเอง อ่า สี่สามค่ะ พูดจาตรงไปตรงมา แบบขวานผ่าซาก เป็นคนลุยขยัน เป็นคนลุยขยันนะคะ ตอนนี้ ขยันแต่อาจจะพูดจา อันนี้เป็นกาลีก็คืออาจจะไม่ขยัน ไม่อยากทำงานนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าก็คือพฤหัสหนึ่งก็คืออาทิตย์ เป็นคู่มิตรนะคะ เราก็มาดูว่าแปลว่าไง ให้คุณทางด้านผู้ใหญ่ เมตตาให้คุณทางด้านการศึกษา เพราะมีครูคอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ ด้านเสีย อาทิตย์เป็นนักเรียน พฤหัสเป็นครู การเรียนผิดพลาดเพราะครูอาจจะถูกหลอกลวง อันนี้อยู่อริก็เป็นที่เสีย เพราะนั้นก็ระวังผู้ใหญ่หลอกลวงเรานะคะ หลอกลวงเจ้าเรือน อ่า มาดูปัตตนิ หก ปัตตนิเป็นเลขหก เราก็เป็นเลขหกที่เป็นกาลี ก็เป็นเบิ้ลเลยนะคะ หกก็คือการเงินดี อารมณ์ดี รสนิยมดี มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แต่ว่าเป็นกาลีก็ต้องกลับกัน อย่างอารมณ์ดีก็เป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยดี การเงินดีก็เป็นการเงินไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย ทำนายเพราะเคราะห์มาโคจรทับนะคะ ค่ะ ให้ทบทวน ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทบทวน ใครเห็นว่ามีประโยชน์ เขียนว่ามีประโยชน์ สำหรับวันนี้อาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ